4 อย่างที่เราไม่ควรทำเมื่อเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่ 5 นะคะ วันนี้มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้พี่กานต์มี 4 อย่างที่เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะที่ 5 แล้ว ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ไตเสื่อมระยะที่ 5 เนี่ยพี่กานต์เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มแบบมีความวิตกกังวลมากขึ้นแล้วอย่างเมื่อก่อนนี้ตอนแบบเริ่มไตเสื่อมระยะ 1 ระยะ 2 ไปหาหมอรอบนี้หมอบอกว่า ไตคุณเริ่มเสื่อมเข้าสู่ระยะที่ 5 แล้วนะ ระยะที่ 5 คือระยะสุดท้ายนะ เพราะระยะของไตเสื่อมมีทั้งหมด 5 ระยะนะคะ พอเข้าสู่ระยะที่ 5 เนี่ยก็คือระยะสุดท้ายแล้ว หลายๆคนก็จะเริ่มแบบวิตกกังวลไปไม่เป็นไปไม่ถูกไม่รู้จะทำตัวยังไง ไม่รู้จะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงดีการมี 4 อย่างที่ไม่อยากให้พวกเราทำนะ ถ้าหากว่าเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่ 5 4 อย่างนี้ไม่ควรทำนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ ภาวะเครียดนะคะ แล้วก็วิตกกังวลนะ เป็นธรรมดาที่แบบว่าเมื่อระยะของไตเนี่ยมันมาถึงระยะสุดท้ายแล้วหลายๆคนนะเกิดภาวะเครียดแน่นอน แต่อันดับแรกเลยพี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยตั้งสตินะคะนะสติมาปัญญาจะเกิดนะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มตั้งสติได้และเราเริ่มเรียนรู้อย่างจริงจัง เพราะอย่างตอนที่แบบว่าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะ 1 ถึงระยะที่ 4 เนี่ยหลายๆคนอาจจะใช้ชีวิตแบบก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่แต่พอเข้าสู่ระยะที่ 5 เนี่ยอาการมันจะเห็นชัดขึ้นแล้ว อย่างเช่นอาการบวมฉี่ออกน้อยลงนะน่าจะบวมซึ่งมันจะเห็นชัดมากๆเลยน่าจะบวมขาทั้งสองข้างเริ่มบวมเริ่มฉี่น้อยลงเริ่ม กินอะไรไม่ค่อยได้เริ่มคลื่นไส้อาเจียนเนาะเริ่มมีความเสี่ยงกับหลายๆอย่างที่มันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะเมื่อถึงเวลานั้นเราจะเริ่มกังวลแล้วและทีนี้แบบว่าถ้าหลายๆคนที่เริ่มวิตกกังวลนะอันดับแรกเลยต้องตั้งสติและหลังจากนั้นเรียนรู้นะคะเรียนรู้นะเรียนรู้ว่าระยะที่ 5 เนี่ย จะต้องทำตัวยังไงกินยังไงกินน้ำได้ขนาดไหนกินโปรตีนได้ขนาดไหนนะคะและต้องระมัดระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะศึกษานะแต่อันดับแรกเลยก็คือพยายามควบคุมความเครียดของตัวเองให้ได้ก่อนนะตั้งสติให้ได้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถไปต่อได้นะคะสามารถจะเรียนรู้เพื่อที่จะต่อยอดความรู้ของเราต่อไปได้เพื่อแบบว่าลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูหลายๆคนที่มีภาวะไตเสื่อมระยะที่ 5 แล้วสามารถชะลอการเสื่อมของไตและชะลอการฟอกไตออกไปได้เป็นปีก็มีนะคะหรือบางคนก็สามารถที่อย่างคนสูงอายุนะ อายุสักประมาณ60 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีภาวะไตเสื่อมตามวัยอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราควบคุมอาหารดีๆดูแลในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโรคเบาหวานที่หลายๆคนอาจจะมีนะก่อนที่จะมามีภาวะไตเสื่อมนะดูแลให้อยู่ใน ระดับที่เหมาะสมอย่างเช่นคุมเบาหวานได้คุมความดันได้มันก็จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้นะคะอันนี้ฝากเอาไว้นะข้อที่1นะพยายามอย่าเครียดมากและถ้าสมมุติว่าเราตั้งสติได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะควรที่จะเริ่มเรียนรู้นะสติมาปัญญาเกิดนะคะทุกคนนะฝากเอาไว้มาถึงข้อที่2ที่เราไม่ควรทำเมื่อเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่5ก็คือการทานโปรตีนเยอะๆนะเป็นที่รู้กันว่าเมื่อเราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่5เนี่ยไตทำงานน้อยลงแล้วไตมีความอ่อนแอทำงานได้น้อยลงไตมีหน้าที่ขับของเสีย ซึ่งเมื่อเราทานโปรตีนเข้าไปเยอะๆจะทำให้เกิดของเสียจากการย่อย อาหารโปรตีนเหล่านั้นและเมื่อไหร่ที่เราทานโปรตีนเข้าไปเยอะมากๆของเสียก็จะเยอะมากๆงานของไตที่จำเป็นจะต้องขับของเสียส่วนเกินในร่างกายออกก็จะเยอะตามไปด้วยเมื่อไตต้องทำงานหนักในสภาวะที่เหมือนกับตัวของไตเองก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะทำงานอยู่แล้วเมื่อถึงเวลานั้นไตจะเสื่อมได้มากขึ้นนะคะเนาะหลายๆอย่างที่มีการแชร์กันใน อินเทอร์เน็ตนะ อย่างเช่นการทานไข่ขาวกับน้ำข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พี่กานต์ไม่ได้บอกว่าไข่ขาวกับน้ำข้าวไม่มีประโยชน์ไข่ขาวมีโปรตีนน้ำข้าวก็มีโปรตีนนะในข้าวก็มีโปรตีนนะคะแต่ว่าเราควรทานโปรตีนให้เหมาะกับระยะของไตนะคะกับระยะของไตเลยนะเน้นย้ำว่าระยะนี้ควรทานโปรตีนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นระยะ 5 การทานโปรตีนของเราเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมทีนี้น้ำหนักตัวให้คิดจากน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นก็คือในผู้ชายให้คิดจากส่วนสูงลบ100จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะส่วนผู้หญิงจะเอาส่วนสูงลบ105ก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นเมื่อได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราเอามาคูณ 0.6 นะคะก็จะได้มาเป็นจำนวนกรัมของโปรตีนที่ควรจะทานในแต่ละวันเนาะลองเอาไปคำนวณดูหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นน้ำหนักที่ควรจะเป็นเพราะว่าเมื่อเราเข้าสู่ไตเสื่อมระยะที่5เนี่ยเราจะบวมมากขึ้นซึ่งภาวะบวมก็คือมีน้ำขังอยู่ในตัวเนี่ยเยอะขึ้นซึ่งน้ำหนักตอนที่เราชั่งตอนที่เราแบบบวมๆฉุๆอยู่อ่ะอันนั้นอ่ะไม่ใช่น้ำหนักที่ควรจะเป็นเพราะมันเป็นน้ำหนักที่มีน้ำส่วนเกินค้างอยู่นะชายส่วนสูงลบ100ผู้หญิงส่วนสูงลบ105หลังจากนั้นได้น้ำหนักเท่าไหร่เอามาคูณกับ 0.6 นั่นคือปริมาณโปรตีนที่เราควรจะทานในแต่ละวันให้แบ่งเป็น3มื้อนะคะลองดูนะทานโปรตีนให้เหมาะกับระยะของไตและ มีหลายๆคนถามพี่กานต์ว่า โปรตีนไข่ขาวที่เป็นแบบเม็ดกินได้ไหมโปรตีนแบบผงที่เป็นชงละลายน้ำกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะไม่แนะนำทั้งสองอย่างเลยทั้งแบบเม็ดแบบผงนะคะยกเว้นว่าคุณทานอาหารปกติไม่ได้จริงๆอาหารหลักทานไม่ได้จริงๆนะถึงค่อยมาเสริมด้วยของพวกนี้นะคะ อันดับแรกเลยอยากให้ทานอาหารหลักที่เป็นไข่ขาวเป็นเนื้อปลาเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆที่สามารถที่จะชั่งตวงวัดได้ง่ายๆนะอย่างเช่นถ้า ไข่ขาว1ฟองจะให้โปรตีน 3.5 กรัมอย่างเงี้ยเนาะเนื้อสัตว์1ช้อนให้โปรตีน 3.5 กรัมก็คิดกันไปนะสามารถที่จะแบบว่าคำนวณออกมาได้เป็นกรัมเป็นกรัมเป็นกรัมที่ชัดเจนนะคะเนาะอย่าใช้วิธีการกะกะเอาเพราะว่าชีวิตจะต้องเป๊ะแล้วในระยะที่5นะคะ มาถึงข้อที่3ที่เราไม่ควรทำเมื่อเข้าสู่ไตเสื่อมระยะที่5ก็คือการพยายามสรรหา อาหารเสริมต่างๆหรือว่ายาบำรุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพี่กานต์ไม่แนะนำเลยนะอย่างเช่นมีคนแนะนำว่าไตเสื่อมให้ทานถั่งเช่าเนาะอันนี้เนี่ย สำคัญที่สุดเลยอันนี้ต้องออกมาคุยเพราะว่ามีคำเตือนจากสมาคมโรคไตโดยเฉพาะเลยออกคำเตือนมาว่าถั่งเช่าอาจจะมีอันตรายกับไตได้ซึ่งเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าทุกยี่ห้อนะแต่ว่าคืออะไรที่มันเสี่ยงเกินไปเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนดียี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนไม่ดีนะถ้าให้ดีก็คือ อย่าทานดีกว่าอย่าเอาไตของเราซึ่ง การทำงานของไตแบบว่า อ่อนแอเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาไตของเราไปเสี่ยงดีกว่านะคุณอยากจะชะลอการเสื่อมของไตชะลอระยะเวลาของการที่จะต้องเริ่มฟอกนะอันนี้ไม่แนะนำให้ทานทั้งถั่งเช่าก็ไม่แนะนำนะคะแล้วก็หลายๆคนถามมาว่าทานคอลลาเจนได้ไหมคะพี่กานต์ไม่ถูกเวลายังไม่ถูกเวลานะคะคอลลาเจนเนี่ยคือมันเป็นโปรตีนที่สกัดมาถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ที่แบบว่าไตเราเนี่ย ทำงานได้น้อยลงไตมีหน้าที่ขับของเสียเราทานคอลลาเจนเข้าไปคอลลาเจนคือโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะเป็นโปรตีนที่แบบว่าทานเข้าไปปุ๊บดูดซึมเกือบหมดเลยนะดูดซึมเกือบหมดเลยก็คือ เราเนี่ยจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะคะถั่งเช่าคอลลาเจนและอาหารเสริมต่างๆนะไม่แนะนำนะคะนะเมื่อเราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะนี้และหลายๆคนเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตที่แบบว่า มียาที่มีสรรพคุณแบบว่าทานแค่2อาทิตย์แล้วไม่ต้องฟอกไตทาน2อาทิตย์แล้วไตระยะ4ระยะ5หายเป็นปลิดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าโดยส่วนตัวแล้วโดยหลักการโดยวิชาการที่พี่กานต์ร่ำเรียนมานะคะแล้วก็การเจอคนไข้มาดูแลคนไข้ไตมาเป็นระยะเวลานานแบบ 14-15 ปีเนี่ย ไม่แนะนำที่จะให้เราเนี่ยทานยาเสริมหรืออะไรต่างๆที่โฆษณาตามในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะมันจะเป็นอันตรายกับไตของเราได้นะคะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะจริงๆนะคะยาและอาหารเสริมนะไม่ควรนะคะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายลำดับที่4นะถ้าหากว่าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะที่5ควรเลี่ยงของพวกนี้ก็คือสมุนไพรต่างๆนะคะอันนี้ก็อยากให้พวกเราเลี่ยงเลยอันไหนที่แบบว่าขึ้นชื่อว่าสมุนไพรนะคือบางทีเนี่ยพี่กานต์ไม่ได้บอกว่าสมุนไพรมันไม่ดีแต่ว่าในสมุนไพร1ตัว1ชนิดเนี่ยมันอาจจะมีส่วนที่ดีและส่วนที่มันทำร้ายไตของเรานะส่วนที่ดีมันอาจจะไปบำรุงหัวใจแต่มันจะมีส่วนที่เป็นพิษที่มันทำร้ายไตอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ในสมุนไพรที่เราบริโภคกันเนี่ยเราไม่ได้สกัดเอาส่วนที่มันเป็นพิษต่อไตออกเวลากินก็คือกินทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงกลุ่มสมุนไพรไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่อยากเอาไตเข้าไปเสี่ยงนะคะ ตัวอย่างสมุนไพรที่หลายๆคนทานกันอยู่นะที่มีการถามกันมาเยอะๆก็คืออย่างเช่นน้ำใบยะนางทานได้ไหมคะอันนี้ถ้าระยะ 5 พี่กานต์ไม่แนะนำเพราะว่าน้ำใบยะนางคั้นสดเนี่ยโพแทสเซียมสูงมากเลยระยะนี้ไตขับโพแทสเซียมออกได้น้อยโพแทสเซียมในร่างกายเมื่อขับได้น้อยมันจะค้างอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเยอะขึ้นและเมื่อไหร่ที่โพแทสเซียมในร่างกายเราในเลือดเราเนี่ยสูงมันจะมีผลกับหัวใจโดยตรงเลย1ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะนะสูงมากๆอาจจะทำให้หัวใจวายได้และเสียชีวิตได้นะคะเนาะอันนี้ในส่วนของโพแทสเซียมนะน้ำใบยะนางนะฝากเอาไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกหญ้าไผ่น้ำซึ่งมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียต่างๆหญ้าไผ่น้ำนี่ก็ไม่แนะนำเช่นกันนะมีโพแทสเซียมสูงเช่นกันนะคะซึ่งจะมีผลกับหัวใจโดยตรงอันนี้ฝากเอาไว้นะคะทุกคนนะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะ4อย่างที่เราไม่ควรทำเมื่อเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่5นะก็คือ1อย่าเพิ่งวิตกกังวลกับมันมากเกินไปนะตั้งสติและเรียนรู้และไปต่อนะคะชีวิตมันไม่ได้จบแค่ไตเสื่อมระยะ5นะเราสามารถที่จะไปต่อได้ไปถึงระยะของการฟอกได้และสามารถที่จะสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนไตและเข้าสู่ชีวิตใหม่ได้นะคะเนาะมองตามขั้นตามตอนไปเลยนะชีวิตมันไม่จบแค่นี้นะคะเนาะ2ก็คืออย่าพยายามทานโปรตีนให้เยอะเกินไปนะอย่าอัดโปรตีนใครแนะนำอะไรอย่าเพิ่งเชื่อตั้งสติก่อนและเรียนรู้ลองไปเรียนรู้ดูในสิ่งที่เขาบอกมาว่ามันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องตามหลักการไหมนะหลักการเรามีข้อเท็จจริงเรามีเพียงแต่ว่าเราเปิดใจที่จะศึกษามันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะนะ2นะอย่าอัดโปรตีนเยอะ 3 อย่าทานยาหรืออาหารเสริมนะช่วงนี้นะคะไตมีภาวะอ่อนแออยู่แล้วอย่าพยายามอัดอะไรเข้าไปนะคอลลาเจนถั่งเช่าอะไรอย่างนี้นะไม่แนะนำนะคะแล้วก็4สมุนไพรนะคะอันนี้ไม่แนะนำเช่นเดียวกันนะทุกสิ่งอย่างที่พี่กานต์บอกมาทั้งหมดเนี้ยมันจะทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วขึ้นและก็อาจจะต้องทำให้ต้องฟอกเลือดเร็วขึ้นกว่าปกติที่ควรจะเป็นด้วยนะคะโอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กานต์ด้วยแล้วกันนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ